ลองบิชิมดูนะนี่ ชูครีมแบบเปลือกบางดีมากครับไส้ตุ่มๆเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำชูครีม หรือที่คนไทยนิยมเรียกกันว่าเอแคลร์กันครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ผมทำขายมาเป็น 10 ปีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์สูตรให้นะสำหรับเอแคลร์หรือว่าชูครีมเนี่ยครับเขาก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะ ในส่วนของตัวแป้งแล้วก็ในส่วนของไส้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเตรียมไส้กันก่อนเลยครับสำหรับไส้เอแคลร์ครับก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับผมใช้เบอร์2ทั้งหมด6ฟองนะครับ น้ำเปล่าครับ นมสด อันนี้จะใช้เป็นนมสดรสจืดหรือว่าจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้เช่นกันนะครับ ผงคัสตาร์ดครีมสำหรับผงคัสตาร์ดครีมเนี่ยครับ อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่หรือว่าตามห้างได้เลยครับ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด เนยสดรสเค็ม แล้วก็กลิ่นวานิลาครับ ก่อนอื่นก็แป้งข้าวโพดครับ แล้วก็ ผงคัสตาร์ดครีมครับ ใส่รวมกันก่อนเลยนะ คนให้พอเข้ากันครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืดหรือว่าจะเป็นนมข้นจืดก็ได้ครับ เทลงไปเลย แล้วก็กลิ่นวานิลาครับ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ อันนี้ให้เราคนในส่วนของแป้งข้าวโพด ผงคัสตาร์ดแล้วก็นมเนี่ยครับให้เข้ากันดีก่อนเลยนะครับ ให้ตัวแป้งเขาละลายหมดดีก่อนเลยนะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคครับทำให้เวลาที่เรานำไปกวนเป็นไส้แล้วอ่ะตัวแป้งเขาจะไม่จับเป็นก้อนครับทำให้ไส้ขนมเราเนียนสวยน่ารับประทานนะครับ นะครับพอสังเกตว่าหมดแป้งก็ใช้ได้ครับ อันนี้ให้เราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ อันนี้ให้เรา ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แนะนำให้ตอกแยกทีละฟองนะครับ เผื่อเราเจอไข่ที่เสียจะได้ไม่ต้องเสียส่วนผสมทั้งหมดครับ ใส่รวมไปกับ นมแล้วก็แป้งที่เราผสมมาสักครู่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ ให้ไข่แป้งนมเนียนๆเข้ากันดีเลยนะ เวลาตีเราก็ไม่ต้องตีแรงให้เป็นฟองนะครับ เราคนแค่ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก็พอครับ เราไม่ต้องการความขึ้นฟูนะ นี่ครับ พอสังเกตว่าทุกอย่างเนียนเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าที่เราตวงไว้ครับอันนี้ นำมาต้มให้เดือดเลยนะครับ เราจะต้มด้วยกระทะทองเหลืองอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นหม้อหรือว่าจะเป็นกระทะก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะ นี่ครับ พอน้ำร้อนเราเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาครับ ก็น้ำตาลทรายครับใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับ ช่วงนี้เราต้มด้วยไฟแรงก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ พอสังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดก็ใช้ได้ครับ อันนี้ให้เราปล่อยรอให้น้ำเชื่อมตัวนี้เดือดขึ้นมาอีกครั้งก่อนนะครับสำหรับความหวานเนี่ยเราสามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับ สูตรที่ผมให้ไปเนี่ยจะเป็นสูตรที่หวานค่อนข้างน้อยอยู่แล้วครับ แต่ถ้าใครชอบทานหวานน้อยมากๆ สามารถปรับลดน้ำตาลลงได้อีกนะครับ หรือว่าใครชอบทานหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะครับ แนะนำว่าลองทำตามสูตรที่ผมให้ไปก่อนครับ แล้วลองชิมดู ถ้าไม่พอค่อยปรับเพิ่มได้ครับ นะครับ พอน้ำเชื่อมกลับมาเดือดจัดได้ที่ดีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ส่วนผสมที่เราผสมไว้ครับ อย่าลืมคนให้เข้ากันดีก่อนนะครับ ใส่ลงไปก็คอยคนไปเรื่อยๆด้วยครับ เทลงไปได้เลย เราผสมแยกกันนี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ จะทำให้ส่วนผสมของแป้งเนี่ยไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับ ความร้อนเขาจะพอดีนะ ต้มในส่วนของน้ำกับน้ำตาลให้เดือดดีก่อนครับ แล้วค่อยมาใส่ส่วนผสมของแป้งกับผงคัสตาร์ดนมพวกนี้ลงไปครับ ความร้อนก็จะได้ที่พอดี คอยคนไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ ใช้ไฟแรงได้นะครับ แต่ต้องคอยหมั่นคนครับ คนเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกขึ้นมาครับ เดี๋ยวเขาจะข้นขึ้นมาเองครับ สำหรับ เอแคลร์ หรือว่าชูครีมสูตรเนี่ยครับ ผมก็จะเป็นสูตรที่ผมทำขายมานานนับ10 ปีเลยนะครับ เป็นสูตรที่ปรับเรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปทำขายได้เลยครับ แล้วก็สำหรับเมนูอื่นๆครับ ที่เป็นเมนูเบเกอรี่สำหรับทำขายครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ในเป็น playlist เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ playlist ไว้ให้ในคอมเมนต์เลยครับ เรียกว่าสูตรพวกที่ผมให้ไปนี่สามารถทำขายได้แน่นอนครับ พอส่วนผสมร้อนขึ้นมาจะเริ่มข้นแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าลืมคนให้ทั่วนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นหม้อก็คนตามมุมขอบหม้อดีๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดขอบหม้อไหม้ได้ง่ายเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราต้อง ต้มใช้เวลาสักครู่นะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเขาเดือดดีนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งเทคนิคครับทำให้ไส้ขนมเราเก็บได้นานครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคที่สำคัญเลยครับ ที่จะช่วยทำให้ไส้เอแคลร์ของเราเก็บได้นานโดยที่ไม่เสียครับ เราจะทำวิธีการพาสเจอไรซ์แบบบ้านๆครับ แต่ได้ผลดีเลยครับ เก็บข้ามวันก็ไม่เสียเลยครับ นี่ต้องเคี่ยวส่วนผสมตัวนี้ให้สุกดีก่อนด้วยครับ เนี่ยสังเกตดูนะ พอเขาร้อนขึ้นมาเขาจะเดือดปุดๆๆเนี่ยครับ อันนี้อย่าเพิ่งรีบปิดเตานะครับ ให้เขาเดือดต่ออีกสักครู่นะครับ สักประมาณ 1-2 นาทีนะ ถ้าเกิดเราปิดเตาเร็วเกินไปส่วนผสมเขายังไม่สุกดีครับ ก็จะทำให้ไส้ขนมเราเก็บได้ไม่นานครับ เวลาทำขายหรือว่าทำรับประทานเนี้ย อยู่แค่ไม่ถึงวันก็จะเสียแล้วครับ ถ้าเขาสุกได้ที่ดีเลย เนี่ยผมปล่อยเขาเดือดมาได้ประมาณ 1-2 นาทีแล้วครับ สุกดีแล้วก็ใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็ให้เราใส่เป็นเนยสดครับ เนยสดนี่จะเป็นเนยสดรสเค็มนะครับ ให้เรามาใส่ทีหลังสุดเลยครับ หลังจากปิดเตานะ เนยนี่ผมก็ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปทั้งหมดได้เลย เสร็จแล้วก็คนผสมให้เนยเขาละลายเข้ากันดีกับไส้ขนมของเราเลยครับ ตอนนี้ กลิ่นของไส้คัสตาร์ดครีมของเรานี่หอมฟุ้งดีสุดๆเลยครับ เนี่ยครับ พอสังเกตว่าเนยสดที่เราใส่ไปละลายหมดแล้วก็เข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ก็ให้เรานำไปเทใส่ถาดได้เลยครับ ระวังร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำไส้คัสตาร์ดครีมครับมาเทใส่ถาดที่ทนความร้อนได้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นถาดที่กว้างหน่อยครับ คือเราไม่ต้องการให้ตัวคัสตาร์ดเขามีความหนาเกินไปครับเทใส่ลงไปเลย แล้วก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดถาดให้ดีด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดถาดเราสกปรกก็จะทำให้ไส้เก็บได้ไม่นานด้วยครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการพาสเจอไรซ์นะครับ คือเราจะนำไส้ตัวนี้ใส่ถาดแบนๆเพื่อให้เขาคลายความร้อนได้เร็วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ เราต้องการให้เขาเปลี่ยนอุณหภูมิเร็วที่สุดครับ เพื่อให้เชื้อโรคเขาตายหมดนะ จะทำให้เราสามารถเก็บไส้ตัวนี้ได้นานข้ามวันโดยที่ไม่เสียเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องแช่เย็นเลยนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกแรปได้เลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเป็นฝาก็ใช้เป็นฝาก็ได้เช่นกันนะครับ คลุมลงไปแล้วก็แตะให้พลาสติกแรปแจะรวมกับตัวขนมลงไปได้เลยครับ พลาสติกแรปนี่เราใช้เป็นเกรดที่ทนความร้อนนะครับเขาจะมี2เกรดนะ เลือกดูด้วยนะครับ ไส้คัสตาร์ดที่เรานำมาใส่เนี่ยครับ แนะนำว่าให้เอาขึ้นจากเตาก็รีบนำมาเทใส่เลยนะครับ ว่าเราต้องการให้เขาร้อนจัดอยู่ก่อนที่เราจะไปทำให้เย็น แปะให้รอบเลย เป็นเทคนิคสำคัญเลยครับทำให้เราสามารถทำพาสเจอไรซ์ไส้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ไม่ต้องมีเครื่องเลยนะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็นำไส้คัสตาร์ดครีมตัวนี้ครับไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับ เราต้องแช่ให้ไส้ตัวนี้เขาเย็นเร็วที่สุดครับ แล้วก็แช่จนกระทั่งเย็นสนิทนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะ จะเป็นเทคนิคครับทำให้ไส้คัสตาร์ดสามารถเก็บได้นานข้ามวันโดยที่เราไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดเราแช่ตู้เย็นก็สามารถเก็บได้หลายวันเลยครับ ประมาณ 5-7 วันเลยนะ นี่เดี๋ยวผมนำไปแช่เย็นก่อนครับ เสร็จแล้วระหว่างนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวแป้งชูครีมกันต่อเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับ ใช้เป็นเบอร์2นะครับวันนี้ น้ำเปล่า น้ำมันพืชสำหรับน้ำมันพืชนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นนะครับ เช่นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าวอย่างนี้ก็ได้ครับ เนยสดรสเค็ม อันนี้จะใช้เป็นเนยสดหรือว่ามาการีนก็ได้เช่นกันนะครับ ผงฟู และก็นี่เลยครับ แป้งสาลี UFM ตาบัวแดง อันนี้จะเป็นแป้งข้าวสาลีชนิดพิเศษ ที่โม่จากข้าวสาลีที่มีคุณภาพสูงด้วยกรรมวิธีพิเศษทำให้ได้แป้งข้าวสาลีที่มีโปรตีนต่ำ เหมาะสำหรับทำขนมที่เนื้อละเอียดนุ่มฟูและเบา อย่างเช่นพวกซาลาเปา ปุยฝ้าย เค้ก คุกกี้ แพนเค้ก อย่างเงี้ยครับ หรือจะนำมาทำเป็นเอแคร์หรือว่าชูครีมอย่างวันนี้นี่ก็อร่อยแล้วก็เหมาะสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แป้งสาลีตาบัวแดงครับ อันนี้ให้เรานำมาชั่งตวงให้เรียบร้อยกันเลยนะครับสำหรับแป้งสาลีตาบัวแดงนะครับก็จะเหมาะมากๆสำหรับเมนูเอแคร์หรือว่าชูครีมครับ เพราะว่าเราจะได้เนื้อชูครีมที่ฟูนุ่มเบาครับ เพราะตัวแป้งเขามีโปรตีนต่ำนะครับ เสร็จแล้วก็ผงฟูครับใส่รวมกันได้เลย แล้วก็ร่อนให้เข้ากันดีเลยครับ 1-2 รอบนะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ มาตอกใส่รวมกันก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันดีก่อนเลยครับ นี่เราตีให้เข้ากันก็พอนะครับ ไม่ต้องตีให้ขึ้นฟูแบบไข่เจียวนะ แค่ไข่แดงไข่ขาวผสมเข้ากันก็พอแล้วครับ นี่ครับ เข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำแป้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะหรือว่าจะเป็นหม้อก็ได้นะครับ ใส่น้ำที่เราตวงแล้วลงไปครับ แนะนำให้ใช้เป็นภาชนะที่ปากกว้างหน่อยนะครับ เราจะได้คนได้ง่ายนะ ตามด้วยน้ำมันพืชครับ แล้วก็เนยสดรสเค็มครับ หรือว่าจะใช้เป็นมาการีนก็ได้เช่นกันครับ ใส่ไปเลย อันนี้ให้เราตั้งน้ำด้วยไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ รอจนกระทั่งน้ำเดือดขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยครับพอน้ำเดือดดีแล้วก็เนยละลายหมดแล้วครับให้ลดไฟลงเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ แป้งบัวแดงที่เราร่อนรวมกับผงฟูครับอันนี้ใส่ลงไปได้เลยอย่าเพิ่งปิดเตานะครับตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับใส่ไปเสร็จแล้วให้เรา คนครับ ใช้ไฟกลางๆมานะคนเพื่อให้แป้งสุกครับแป้งเนยน้ำนะครับเข้ากันดีแล้วก็จับตัวเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้ความร้อนช่วยด้วยครับ คนไปเรื่อยๆได้เลยครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับถ้าเกิดใครทำปริมาณมากครับสามารถใช้เป็นเครื่องผสมทุ่นแรงได้นะครับเพราะว่าเกิดเราทำเยอะมันจะคนไม่ไหวครับแป้งมีความหนืดคนสักครู่เดียวครับให้แป้งสังเกตดูว่าเนี่ยแป้งสุกร่อนมาก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาเลยครับ ถ้าเกิดเราทำปริมาณมากเราไม่จำเป็นต้องมาคนบนกระทะนะครับเราสามารถเทใส่เครื่องผสมได้เลยครับเพราะว่าน้ำเยอะมันจะมีความร้อนอยู่ตัวอยู่ครับแต่เกิดน้อยๆอย่างนี้มันจะหายร้อนเร็วให้เรายีคนจนกระทั่งหมดเม็ดแป้งเลยนะครับให้แป้งเนียนเข้ากันหมดเลยเนี่ย สังเกตดูครับเราก็จะได้เป็น แป้งที่เป็นก้อนเนี่ยครับนี่ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วให้เราทยอยใส่ไข่ครับไข่ที่เรา ตีรวมกันแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ค่อยๆทยอยใส่นะครับเพราะว่าไข่เนี่ยมันจะทำให้ตัวแป้งเขาเหลวขึ้นมาครับเกิดเราใส่พรวดเดียวลงไปทีเดียวเลยบางทีจะทำให้ ตัวเนื้อแป้งเขาเหลวเกินไปครับเดี๋ยวมันจะบีบไม่ได้นะทยอยใส่แล้วก็คนครับเหมือนกันนะครับขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครทำเยอะก็ใส่เครื่องผสมได้เลยครับตีได้เลย ใส่ลงไปคนได้ตั้งแต่ตอนที่แป้งยังมีความร้อนอยู่นะครับแต่ว่าอย่า ให้ร้อนจัดเกินไปนะ คนไปเรื่อยๆเลยครับ สังเกตดูจากแป้งที่เขาดูฉ่ำๆร่วนๆเมื่อกี้ก็จะเริ่มเหนียวขึ้นมาแล้วครับ คนให้เข้ากันดี ถ้าเกิดน้อยๆนี้ก็ใช้ไม้พายอย่างนี้คนได้เลยครับพอเริ่มเข้ากันก็ทยอยเติมมีอะไรน้อยๆครับใส่ไปเรื่อยๆ แนะนำให้ใช้เป็นพายยางหรือพายไม้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราใช้มือคนเพราะว่าเกิดใช้เป็นตะกร้อคนไม่ไหวครับมันเหนียวมาก คนๆกวาดๆให้ทั่วๆครับให้เข้ากันดีเลย และสำหรับแป้ง UFM ครับเขาจะเป็นแป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในไทยที่ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปีเลยครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของแป้งห่านแป้งว่าวบัวแดงพัดโบกครับเรียกว่าแป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้เลยครับเราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็ใส่ไข่ลงไปจนหมดแล้วครับแล้วก็คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วสังเกตดูนะครับตัวแป้งชูครีมของเราจะต้องเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นเหมือนครีมเหนียวๆเลยครับนี่ สามารถบีบขึ้นรูปได้แต่ว่าไม่เหลวจนกระทั่งไม่อยู่ทรงนะครับ เราถึงได้ต้องบอกว่าต้องทยอยใส่ไข่ครับเพราะว่าเราต้องสังเกตความข้นหนืดเอาครับเกิดเราใส่พรวดเดียวบางทีอ่ะความชื้นมันเยอะเกินไปก็จะทำให้มันเหลวเกินไปได้ครับ ต้องกะว่าเราบีบเป็นตัวรูปร่างที่เราต้องการแล้วมันจะไม่ แบบแบนคืนตัวไปหมดครับประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว จะได้เป็นแป้งชูครีมที่พร้อมนำไปบีบนะครับนี่เลย เหนียวๆนี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่ถุงบีบเลยครับวันนี้ผมใช้เป็นถุงพลาสติกครับ ถ้าเกิดใครต้องการใส่หัวบีบเป็นลายต่างๆก็ให้ใส่หัวบีบไปก่อนเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะทำแบบง่ายๆครับทำชูครีมที่ก้อนกลมๆก็ไม่ต้องใส่หัวบีบเลยครับ ตักแป้งให้เราผัดจนได้ที่แล้วนะครับใส่ลงไปในถุงบีบเลย ระหว่างนี้ให้เราวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 200-220 องศาเซลเซียสครับ ไฟบนล่างนะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ ตัดไปพอประมาณครับ กะให้บีบออกมาได้ง่ายครับ เราก็จะได้เป็น ถุงบีบที่บีบตัวชูครีมได้แล้วครับเนี่ย บีบได้เป็นขนาดที่ผมชอบแล้ว แล้วแต่เลยนะครับว่าเราต้องการทำตัวชูครีมที่ก้อนเล็กใหญ่แค่ไหนครับ ผมจะทำไซส์ไม่ได้ใหญ่มากครับกะว่าทานได้พอดีคำหรือว่า กัดได้2คำนี้ครับกำลังดีแล้วก็เตรียมเป็นถาดสำหรับอบครับ ถาดนี้ก็รองด้วยกระดาษไขหรือว่าจะเป็นแผ่นรองอบนี้ก็ได้นะครับ นี่จะเป็นแผ่นเทฟลอนนะครับสำหรับรองอบขนมนะ ก็บีบตัวชูครีมใส่ไปได้เลยครับ ขนาดนี้ตามความต้องการเลยนะครับ ผมบีบง่ายๆเลยครับ ตรงๆนี้เลยกลมๆ นี่นะครับ เวลาบีบก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับ เพราะว่าตัวชูครีมเขาจะฟูค่อนข้างเยอะครับ เวลาอบเสร็จแล้วนะ ต้องทิ้งช่วงหน่อยครับ เรียกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยครับ ขายดีมาก ถ้าใครทำขายแต่เกิดใครทำทานเองก็สูตรนี้ก็อร่อยเช่นกันครับ ทำไม่ยากใช้เวลาไม่นาน อันนี้ผมจะทำสูตรไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดใครทำขายก็ไปคูณจำนวนเราได้เลยนะครับ บีบกลมๆนี้ได้เลย แล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับ จริงๆแล้วอ่ะขนมประเภทนี้เขาจะเรียกว่าชูครีมนะครับ ที่เป็นไส้ครีมข้างในแล้วเป็นทรงกลมเนี่ย แต่เกิดเป็นเอแคร์เขาจะเป็นทรงยาวๆครับ ผมจะแปะขึ้นรูปให้ดูตอนนี้เลยนะครับ เผื่อใครไม่รู้ครับตอนนี้ แต่คนไทยก็จะนิยมครับติดปากเรียกขนมชนิดนี้ว่าเอแคร์ครับ จะเป็นที่รู้จักกันดี เราก็เรียกเอาที่ทุกคนรู้จักครับง่ายๆ เอแคร์ครับ เวลาบีบตัวของเอแคร์เนี่ยครับหรือว่าชูครีมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำกรวงสำหรับพื้นที่ใส่ไส้นะครับ เพราะว่าสูตรเนี้ยเวลาที่เราอบเสร็จแล้วตัวแป้งเขาจะฟูมีกรวงอยู่ข้างในครับสำหรับบีบไส้เข้าไปได้เลย นี่บีบเตรียมให้เรียบร้อยเลยครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็พร้อมนำไปอบแล้วครับ เสร็จแล้วก็นำแป้งชูครีมมาอบเลยนะครับ ใช้ความแรงอยู่ที่ 200-220 องศาเซลเซียสไฟบนล่างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละบ้านนะครับ อบจนกระทั่งแป้งชูครีมได้สีแบบที่เราต้องการนะครับ นี่ให้เราตั้งเวลาก็อบไปเรื่อยๆได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อบตัวเอแคร์มาจนฟูเหลืองสวยแบบที่ผมต้องการแล้วครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เรานำออกมาจากเตาแล้วก็พักบนตะแกรงได้เลยนะครับ ดูสิ ตัวเอแคร์แบบฟูสวยแล้วก็สีสวยน่ารับประทานมากๆครับ เดี๋ยวเราพักให้คลายความร้อนกันนะครับ อันนี้ก็ให้เราอบต่อเนื่องจนได้ปริมาณตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นตัวเอแคร์หรือว่าชูครีมที่เราอบจนฟูเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดที่เราแช่ตู้เย็นไว้ครับ ตอนนี้แช่จนเย็นสนิทดีก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้เลยครับ นี่ให้เรานำมา ตีให้เนียนอีกครั้งก่อนครับ ผมก็ใส่ไปในชามผสมเลยครับ เสร็จแล้วก็คนผสมให้ตัวไส้คัสตาร์ดกลับมาเนียนดีเหมือนเดิมเลยนะครับ เวลาเราทานจะได้ดูน่ารับประทานครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นไส้คัสตาร์ดครีมที่ เนียนหอมนุ่มนะครับ นี่พร้อมนำไปหยอดไส้แล้ว เสร็จแล้ววันนี้ผมก็จะมีเป็นถุงบีบครับ แล้วก็หัวบีบไส้ครับ อันนี้ก็ตักไส้คัสตาร์ดใส่ถุงเตรียมรอไว้เลยครับ เสร็จแล้วก็บีบไส้ใส่ได้เลยครับ จะเจาะด้านข้างนี้ก็ได้ครับ หรือจะเจาะด้านใต้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ผมเจาะด้านข้างนี้ครับ พอบีบไส้ใส่ไปให้เต็มเลยครับ นี่ก็บีบไส้ใส่ให้เต็มครบทุกลูกเลยนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะ เท่านี้เราก็จะได้เอแคลร์หรือว่าชูครีมที่เปลือกนอกหอมนุ่มไส้เนียนละมุนครับ หอมกลิ่นคัสตาร์ดดีมากครับ สูตรนี้ทำรับประทานเองก็อร่อยครับ หรือว่าจะทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชูครีมหรือที่เรียกว่าเอแคลร์ครับ ไส้คัสตาร์ดครีม สีสันสวยงามครับ ดูน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย ชูครีมแบบ ไส้ตุมๆเลยครับ ลองชิมดูนะนี่ ชูครีมแบบเปลือกบางดีมากครับ ใส่ไส้แบบทะลักตุมๆเลยนะ ไส้เนียนดูน่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ ชูครีมแบบเปลือกบางดีมากครับ ใส่ไส้แบบตุมๆทะลักๆเงี้ย หอมมันเข้มข้นกำลังดีเลยครับ เรียกว่าถ้าเกิดเราทานชูครีมตอนที่เราทำใหม่ๆเงี้ย ผิวนอกเขาก็จะมีความกรุบนิดๆครับ แล้วก็ตัวไส้เขาจะเนียนนุ่มครับ ละมุนเลย ถ้าเกิดเราพักทิ้งไว้จนแช่เย็นนะครับ ตัวเปลือกเขาก็จะนุ่มลงนะครับ นี่แล้วแต่ความชอบเลย ชิมอีกทีนะครับ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองก็อร่อย หรือว่าจะทำขายประกอบอาชีพนี้ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ